ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Listen หัวข้อในตอนนี้ของพวกเราคือการประพาสต้นในสมัยรัชกาลที่ 5 หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยผู้ที่จะมาเล่าเรื่องราวของการประพาสต้นในวันนี้ คือฟาง ปาย ออย และมิก และสำหรับฉัน ตั๊ด อ่ะ ทุกคน ผมอยากรู้ว่าการประพาสต้นเนี่ยมันคืออะไร สาเหตุของมันคืออะไรคะ
อ่ะเนี่ยการประพาสต้นใช่ไหมสาเหตุของมันมีทั้งหมดสองกรณีอ่ะกรณีแรกคือการประพาสอย่างเป็นทางการอ่ะคุณตันรู้ไหมว่าการประพาสต้นอย่างเป็นทางการเนี่ยต่างจากการประพาสต้นปกติยังไง
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ อธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ
อ่ะอย่างเป็นทางการเนี่ยองค์ทรงได้ออกประพาสต้นโดยเสด็จไปเยี่ยมเยียนวิถีชีวิตของประชาชนด้วยพระในด้านปกครองเนี่ยเราว่า มองว่าพระองค์เนี่ยออกเยี่ยมเยียนประชาชนเพื่อให้พระองค์ได้เข้าใจปัญหาต่างๆของชาวบ้านแล้วการประพาสต้นแบบไม่ทางการเป็นยังไง
อืมใช่แบบที่ผม
ต้นอย่าง
มาหรือเปล่าครับ ผมได้ยินมาว่าการประพาสต้นเป็นทางการนี่คือการที่พระมหากษัตริย์เนี่ยไปประพาสโดยที่ไม่ไม่มีการบอกกล่าวกับราษฎรหรือเปล่า
อ่ามีเหตุผลแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม อ่ะแย่แล้ว
การประพาส
อ่ะเป็นเรา
ทางการเนี่ยสาเหตุหนึ่งคือประชวรของพระองค์เมื่อเสด็จกลับจากการประพาสยุโรปจากนั้นทางหมอหลวงเนี่ยได้สังเกตว่าพระองค์เนี่ยมีอาการประชวรอยู่จึงให้พระองค์ได้ออกประพาสผ่อนเหมือนกับการเที่ยวเพื่อพักผ่อนจิตใจนั่นเอง
อ๋
นี้
อืม
อ
คุณตัดไหมว่าการประพาสต้นโดยไม่เป็นทางการเนี่ยพระองค์ทรงมีวิธีการยังไง
อืม
เฮ้ย
ผมคิดว่าไหนรอห้าเนี่ย การประพาสต้นไม่เป็นทางการนี่ การเดินทางใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ใครรู้มั่งว่าการประพาสต้นอย่างไม่เป็นทางการของรห้าเนี่ยมีวิธีการอย่างไร
การประพาสต้นแบบไม่เป็นทางการเนี่ยมีวิธีการยังไงวิธีการของพี่ที่พี่กำลังจะสื่อคือการเดินทางหรืออะไรคะ
ทั้งการเดินทางและการเยียนเพื่อดูวิถีชีวิตของประชาชนด้วย
ก็คือที่เขาคิดนะอาจจะเป็นการเดินทางด้วยเรือหรือเปล่าเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีแม่น้ำต่อกันเป็นแบบสายสายต่อกันเป็นเมืองเมืองเป็นกับจังหวัดเลยอะ ก็น่าสนใจนะเพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มีพวกอันนี้เนาะยังไม่มีรถยังไม่มีถนนก็คงจะเป็นการอันนี้เดินทางด้วยเรือเป็นสัดส่วนใหญ่แน่นอน
อืม
แต่การเดินทางเนี่ยเขาว่าน่าจะเริ่มจากที่ที่เขาไปดูที่เขาจำได้ใช่ไหมการเดินทางเนี่ยเขาจะเริ่มเสด็จตั้งแต่แม่น้ำเจ้าพระยาไปยันไปยังนครราชสีมาอะนครราชพระนครศรีอยุธยาแล้วจากนั้นก็ไปอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอะไรพวกนี้
อืม
แต่คนติดตามเขาว่ามีใครรู้ไหมว่าใครเป็นคนติดตามอันนี้ติดตามรอห้าไปประภาคต้น
ผมได้ยินคร่าวๆว่าเหมือนจะมีรอหกด้วยแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
อันนี้เราก็ยังต้องหาข้อมูลกันเพิ่มเติมแต่ที่รู้ก็คืออาจจะเป็นคนใกล้ตัวส่วนใหญ่คนใกล้ตัวของท่านคนสนิทใกล้ชิดอย่างแบบข้าราชการอะไรพวกนี้แต่การแต่งตัวแต่งกายเนี่ยจะไม่ใช่แต่งกายแบบข้าราชการจ๋าจะเป็นการแต่งกายแบบไม่ยังไงเดี๋ยวไม่บอกยศถาบรรดาศักดิ์ก็อาจจะเป็นการแต่งตัวง่ายๆเรียบง่ายอะไรพวกนี้อืม
อืม
แล้วมีใครรู้บ้างไหมว่าแบบเขาเนี่ยไปที่ไหนกันบ้างเริ่มประพาสต้นกันที่ไหนกันบ้างมีใครรู้บ้างไหมคะฮัลโหล
อืมการประพาสต้นว่าไปที่ไหนบ้างตามจริงเหมือนประมาณว่าก็ออกจากพระราชวังแล้วก็ล่องเรือไปตามแม่น้ำใช่ไหมจำไม่ได้ว่าไปที่ไหนก่อนเดี๋ยวขอถามก่อนได้ไหมว่ามีใครรู้จริงๆไหมว่ามันไปที่ไหนเขาไปที่ไหนก่อนไปที่ไหนบ้าง
อืม อืม อ้อยออยรู้บ้างไหมออยจ๋า
คุยกันถึงเรื่องไหนแล้วเนี่ย
คุยกันตอนนี้คือเขากำลังสงสัยว่าอะไรอะแบบไปที่ไหนกันบ้างเขาไปประพาสกันที่ไหนกันบ้าง
ก็จะมี จังหวัดนนทบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม เพชรบุรี สมุทรสาคร นครปฐม สุพรรณบุรี และอยุธยา
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น บ้างไหมคะตอนที่ไปประพาสต้น
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการที่พระองค์ได้แบบว่า สนทนากับ พวกประชาชน อะไรอย่างงี้อะครับ แล้วก็แบบว่าได้เห็นถึงความเป็นอยู่ของประชาชน ได้เห็นความแตกต่างของพระราชวังกับ เมือง หัวเมือง
อืม ถ้างั้นแสดงว่า ประชาชนจะไม่รู้ใช่ไหมว่ารห้าเนี่ยเขาเป็นพระมหากษัตริย์ในตอนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม เป็นการแบบอันนี้เลยแบบพูดแบบแม่ค้าสมมติสมมติเหตุการณ์แบบแม่ค้าขายของแบบ
ก็คือ คุยกันเหมือนคนทั่วไปคุยกัน
ลองลองนึกลองนึก ลองนึกแบบแม่ค้าแม่ค้าปากแจ๋วอะแล้วเนี่ย อะไรเราถามเอาอะไรดีหนุ่ม แล้วแล้วจนถาม อุ้ยสั่งเยอะจังเลยรวยเหรอหนูอะไรอย่างเงี้ย มันคงจะแบบ คงจะไม่ชินอะ สำหรับเราเรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่ๆแบบมีคนแบบเกิดมาเป็นไข่ในหินอยู่แล้วแล้วแบบอยู่ๆก็มีใครอยู่ๆก็มีคนมาพูดจาพูดจาแบบยังไงเดี๋ยวแบบไม่ชินใส่อะแบบอยู่ๆพูดจาสนิทสนมหรือแบบกูมึงใส่ใช่ไหมแบบพูดจาหยาบคายเล็กน้อยก็อาจจะแบบรู้สึก เอ๊ะ ตกใจเล็กน้อยแต่ไม่รู้นะว่ารห้านี่มี reaction ยังไงตอนที่โดนแบบพวกแม่ค้าสมัยก่อนเนี่ยเขา พูดพูดแบบนั้นใส่หรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็นยังไง
ว่าเขาก็ไม่น่าจะมีความผิดปกติอะไรมากเขาก็แค่รู้สึกว่าเอ่มการเห็นชีวิตของชาวบ้านว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงเพราะยังไงในราชวังหรือว่าเขาก็ต้องมีเพื่อนจริงนะจริงๆนะเราคิดว่าเขาน่าจะมีเพื่อนแล้วก็น่าจะพูดแบบนี้กับเพื่อนแหละ ต่อให้ตัวเองจะแบบว่ามีความเป็นพระมหากษัตริย์แค่ไหนเพราะว่าหลังจากที่ประพาสต้นเสร็จเนี่ย
อืม
บางครั้งการที่ไป พักที่เรือนของราษฎรก็จะมีราษฎรถูกไหมคะแล้วก็ แต่ละคนเนี่ยได้รับ รับชื่อว่าเป็นเพื่อนต้น มีใครเคยได้ยินคำนี้บ้าง
คืออะไรนะ
ต้น
เพื่อนต้น ไม่เคย มันคืออะไรอะ
มันก็คือการที่พระองค์เนี่ยพอในระหว่างการประพาสต้นของพระองค์เนี่ย พระองค์ก็ต้องเจอราษฎรถูกไหม
อืม
ราษฎรและได้เจอราษฎรคนอื่นทั้งการพูดคุยพอหลังจากที่พระองค์เนี่ย กลับมายังวังของพระองค์เนี่ย ราษฎรเหล่านั้นน่ะที่พระองค์คุยด้วยแล้วถูกคอเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าเพื่อนต้นเวลามีงานอะไรเนี่ยพระองค์ก็จะชอบเชิญเพื่อนต้นของพระองค์เนี่ยมาร่วมงานและยังมีเรือนที่เอาไว้สำหรับเพื่อนต้นอีกหรือเพื่อนต้นก็คือการที่พวกเหมือนเป็นเพื่อนของพระองค์คนหนึ่งเลยที่เราจะไม่พูดถึงเรื่องการเมืองการปกครองแต่ให้พูดกันเหมือนเพื่อน
อืม อืม แล้วสรุปการประพาสต้นเนี่ยมีเอาไว้ทำไมแล้วมันสำคัญยังไงมีใครพอบอกได้ไหมคะ
มามาเดี๋ยวเราจะเราจะสรุปให้ฟัง
โอเค
ก็คือประพาสต้นก็คืออ่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารห้าเนี่ยไปปลอมตัวเป็นสามัญชนไปแบบไปดูความเป็นอยู่ของประชาชนภายนอกว่าเป็นอยู่ยังไงใช้ชีวิตกันยังไงและความสัมพันธ์ความสำคัญของการประพาสต้นเนี่ยคือทรงรู้ปัญหาที่แท้จริงของประชาชนว่าความยากจนการการถูกเอารัดเอาเปรียบของประชาชนเนี่ยเป็นยังไงใช้ข้อมูลจริงในการปฏิรูปประเทศเช่นการเลิกทาสปรับปรุงระบบการปกครองการเก็บภาษีและกระบวนการยุติธรรมผลที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นเนี่ยคือปัญหาการกดขี่ราษฎรลดลงและประเทศมีความมั่นคงมากขึ้นไม่ตกเป็นอาณานิคมของตะวันตกและส่งผลมายังปัจจุบันคือเป็นต้นแบบการปกครองที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเป็นรากฐานความสำคัญที่แน่นแฟ้นสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนสรุปสั้นๆคือประพาสต้นของรห้าเนี่ยคือการเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชนแบบไม่เป็นทางการปลอมพระองค์เป็นสามัญชนเพื่อทรงรู้ปัญหาและความเป็นอยู่ของราษฎรครับผมก็มีแค่นี้
โอเคค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลเรามาปิดพอดแคสต์นี้เลยไหมหรือจะมีมีเรื่องเล่าอะไรเพิ่มเติมไหม
เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมด้วยเหรอ
เอ๊ะมันจะมีไหมอ่ะ
คุณมีไหมอะ
เราก็ไม่แน่ใจแต่ก็เป็นเรื่องเล่าอันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมนะก็คือวันหนึ่งวันหนึ่งมีรัชกาลที่ห้าเนาะอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านว่าเป็นอยู่ยังไงกันจริงๆก็เลยเริ่มการประพาสต้นเนาะแล้วก็ไหลตามก็คือแบบพายเรือไม่ใช่ดิปาการอะไรเดียทรงเรือทรงเรือก็คือแบบล่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะแล้วจากนั้นแบบ
อ่าฮะ
อือ หน้าตาแบบ หน้าตาสมัยก่อนเนาะ แบบ รห้า เนี่ยหน้าตาเหมือนลุงคนหนึ่ง แบบลุงใจดีคนหนึ่งกำลังพายเรืออยู่อะ หลังจากนั้นพอถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ชาวบ้านก็มา ค นั่งคุยแล้วก็นั่งบ่นกับอันนี้ นั่งบ่นกับอะไร รห้า ให้ฟังเนาะว่าอะไร ทั้งเรื่องภาษี ทั้งเรื่องขุนนางเนี่ย มีคนพูดเสียงดังอะเนาะว่า มีลุงคนหนึ่งหรือใครก็ไม่รู้ พูดเนาะว่าแบบ "ขุนนางอะไม่เคยมาดูพวกเราหรอก" หลังจากนั้นพระองค์น่ะ รห้า อะเนาะ ก็เริ่ม ก็พยักหน้าแล้วบอกว่า "อืม เดี๋ยวลุงก็รู้ เดี๋ยวลุงช่วยไปบอกให้" หลังจากนั้นอยู่ ๆ ชาวบ้านก็ถามว่า "ลุงเป็นคนในวังเหรอ มาจากไหน?" พระองค์ก็ตอบสั้น
อ่ะ
ๆ ว่า มาแบบ มาแบบว่า "เออ มาจากกรุงเทพ มาจากกรุงเทพเอง" อะไรอย่างงี้ ชาวบ้านก็เลยรีบพูดในทันทีว่า "งั้นลุงช่วยไปบอกในวังหน่อยนะว่า ตอนเนี้ยพวกเราอะลำบากมาก ภาษีก็แพง อย่างงู้นอย่างงี้ หลาย ๆ อย่าง หลังจากนั้นพระองค์ก็ยิ้ม พระองค์ก็ทรงยิ้ม แล้วจากนั้น เพราะคนที่ชาวบ้านเนี่ยเล่าให้อยู่อะ ก็คือคนในวังอะ ก็คือลุงเขาเองแหละ ก็คือ รัชกาลที่ ห้า ก็บอกไปเนาะว่า เนี่ย เราเนี่ยแหละ คือคนที่เขา คนที่มาจากในวังอะ จากนั้นก็เลยอันนี้เลย
อืม
แล้วก็จบไปเลย
เอ้ยงั้นผมมีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง
หือ อะไร ๆ
มีมีใครเคยเห็นรูปภาพพระองค์ทอดปลาทูบ้างอ๋อหรือว่าไม่รู้ว่า
เคยๆ เออ แต่ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นปลาทู
คือ อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือต้องบอกก่อนนะว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนที่ชอบเสวยปลาทูมากต้องเป็นปลาทูเมืองเพชรด้วยนะ
<chuckles> อืม
แล้วคนที่ทอดให้เนี่ยต้องเป็นเจ้าจอมเอิบ
เจ้าจอมเอิบ
ต้องเป็นคนเดียวใช่ต้องเป็นคนเดียวเท่านั้นก็คือในภาพเนี้ยก็คือเหมือนประมาณว่าเจ้าจอมเอิบเนี่ยให้พระองค์เนี่ยไปทอดแล้วนางก็ถ่ายเลยเกิดเป็นภาพนี้ภาพ
อืม
signature ของร้านอาหารทั่วประเทศไทย
อือฮึ คือแบบมีรูปนี้ปุ๊บ อาหารอร่อยแน่นอน
ใช่บอกว่าร้านไหนที่มีรูปเนี้ยร้านนั้นอ่ะจะอร่อย
อืม
แต่ไม่รู้จริง บางทีร้านร้านร้านไหนอร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้ส่วนใหญ่จริงแต่ไม่ได้มองไงว่ามี
<chuckles> อา อา แล้วทำไมต้องเป็นคนคนนี้อะ รู้ไหม?
ทำไมต้องเป็นคนคนนี้ทอดอร่อยค่ะคนคนนี้ทอดอร่อยความจริงอ่ะเขาก็เขาก็เป็นประมาณแบบเหมือนความจริงอ่ะเขาจะเรียกว่า
ทอดถูกใจ
จะพูดถึงตอนเนี่ย จะเล่ากับเพื่อนยังไงดีนะ ขอนึกก่อนนะ ขออนุญาตเพื่อนๆทุกคนนะ ก็คือว่าเอิบเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย
อืม
เขาจะเรียกอะไรนะ ก๊กอ เขาจะเรียกก๊กอ ก็คือชื่อแต่ละคนเนี่ยจะเป็นออ่าง เลยเรียกกันว่าก๊กอ มีด้วยกันทั้งหมดสี่คน รวมจะจอมเอิบแล้วเนี่ย จะเป็นคนที่จะคอยไปปฏิบัติงานให้กับรห้าซะส่วนใหญ่ ก็คือเหมือนเป็นสนม
อืม อืมอืมอืม
ประมาณนั้น แต่ว่าจะจอมเอิบก็คือเป็นคนที่ต้องทอดปลาทูให้ ต้องทอดปลาทูให้พระองค์เสวยเท่านั้น แต่ก็ต้องขอบอกกันนะคะว่าเมนูกับอันน่ะน้ำพริกกะปิปลาทูเนี่ย พระองค์เนี่ยก็เป็นคนคิดนะ ที่ทำให้มันฮิตเนี่ย
อืมคือที่เรากินน้ำพริกปลาทูกันแบบในปัจจุบันที่แบบบางคนแบบเห็นน้ำพริกปลาทูแล้วน้ำลายไหลอ่ะเป็นเพราะท่านเลยนะ
แต่ท่านชอบเสวยมาก เอ้ย มันก็อย่างว่าเนาะ พอเวลาที่พระมหากษัตริย์หรือคนใหญ่ๆคิดอะไรอ่ะ ชาวบ้านก็ต้องมา
อืม
ถูกไหม
ตามเลย
ใช่ต้องตามมา อุ๊ย ก็อยากจะเล่าเรื่องอย่างอื่นอะ แต่เดี๋ยวมันจะเริ่ม เริ่มไม่เข้าเนื้อหา เริ่มจะออกนอกทะเล
<chuckles>
เออ ก็อยากจะเล่าอยู่หรอก
อ๋อทะเล อืมเรื่อง
เออ จะมันออกทะเล เล่าไปอังกฤษยุคกลางก็ยังไง
<chuckles>
จะไกล
เออ
วิจะอยาก แต่แบบผมก็ไม่ได้อยากเล่าแค่การภาคต้นอะเนาะ
อืมเดี๋ยวรองานหน้า รองานหน้าโอเคงั้นเรามาจบพอดแคสต์นี้กันเถอะก็ขอบคุณทุกคนที่อันนี้นะขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบขอบคุณคุณครูตะวันที่มอบงานนี้ให้ทำในการเปิดลอง
โอเค ไม่ไม่ มันง่ายมากแค่ไหน
หึ ใช่มันง่ายมัน
ไปยาก
มัน <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าครั้งหน้าได้เรื่องได้เรื่องอะไร <chuckles> เฮ้ยมันไม่มีอะไรครั้งหน้าครั้งหน้าจะสั่งแบบประมาณไหนดีประวัติครูครูตะวัน
ๆข้างหน้าสั่งมา อะไร มาไม่เป็นไรส่องไอ้ส่องเฟซครูมาเรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนครูเล่นครูชอบลง
มา <chuckles>
เฟซบุ๊กบ่อยมาก
จริงอ่ะอืม
เริ่มแล้วพวกเราเนี่ย
เราเริ่มเราเริ่มเราเริ่มแล้วตอนแรกร้องห้าหลังๆเริ่มแปลค่ะคือครูตะวัน <chuckles> เอองั้นก็
แล้วแบบเตือน
จบเราต้องจบกันได้แล้วเออขอบคุณครูตะวันที่ทำให้หนูรู้ว่าการทำพอดแคสต์มันยาก
มันง่ายไหน
<chuckles> โอเคงั้นเราจบกันโอเคงั้นเราจบแค่นี้บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังไงมีอะไรอีก
เราอัดวันที่เท่าไหร่
เราเฮ้ยวันนี้วันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอะไร
ยี่สิบห้าวันวันพฤหัส <chuckles>
วันคริสต์มาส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 
ยังไงวันนี้วันเกิดพระเยซู Happy Birthday <laughs>
พูดคำจานะคะไม่สมควรไม่สมควรก้าวก่ายอยากให้อยากให้เขาคริสต์มาสไหมทุกคน
ขอโทษ เออ อยากให้ อยาก อยาก อยากให้ทุกคนเปิด เปิดไมค์แล้วก็บอกว่า Merry Christmas นะทุกคน จบคลิปไง
ไม่ได้
เปิดไมค์
Come on หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
Merry Christmas
Merry Christmas เย้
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 ปิดคลิป